สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ทุกคนนะคะ วันนี้มาเรียนวิชาภาษาไทยกับครูอรทัยค่ะ ก่อนหน้านี้เราเรียนเรื่องการอ่านคำ คำที่มีรอเรือ คำที่มีลอลิง คำควบกล้ำ คำอักษรนำ การอ่านร้อยกอง การอ่านร้อยแก้วกันไปแล้วใช่ไหมคะ วันนี้เราจะมาอ่านร้อยแก้วกันค่ะ ก่อนออกเสียง ให้นักเรียนคัดนิทานสุนัขจิ้งจอกกับลา ลงในสมุดก่อนนะคะ สำหรับนักเรียนที่คัดแล้ว ไม่ต้องคัดซ้ำนะคะ คัดเสร็จกันเรียบร้อยแล้วใช่ไหมเอ่ย บทอ่านที่นักเรียนจะอ่านกันตอนนี้นะคะ เป็นนิทาน นิทานมีลักษณะเป็นร้อยแก้ว เวลาอ่านต้องออกเสียงให้ชัดเจน เว้นวรรคให้ถูกต้อง เรามาลองอ่านช้าๆ พร้อมๆ กันนะคะ นิทาน สุนัขจิ้งจอกกับลา วันหนึ่ง สุนัขจิ้งจอกเดินไปพบสิงโตที่กลางป่า มันรู้ว่าสิงโตจะต้องจับมันกินเป็นอาหารแน่ๆ สุนัขจิ้งจอกจึงรีบกล่าวกับสิงโตว่า ข้ารู้จักลาตัวอ้วนตัวหนึ่ง ข้าจะไปหลอกมันมาให้ท่าน หลังจากนั้น สุนัขจิ้งจอกก็รีบไปหลอกพาลามาที่กลางป่า ลายินยอมตามมา เพราะได้เคยตกลงทำสัญญา เป็นเพื่อนตายต่อกันมานานแล้ว เมื่อลาเดินเข้าไปติดกับสิงโต สิงโตก็หันไปตะปบสุนัขจิ้งจอกก่อน เพราะคิดว่า ลานั้นเก็บไว้กินทีหลังสุนัขจิ้งจอกก็ได้ อ่านกันได้ทุกคนใช่ไหมคะ หลังจากนักเรียนคัดนิทานสุนัขจิ้งจอกกับลาลงในสมุดแล้ว ครูอยากให้นักเรียนฝึกอ่านบ่อยๆ เขียนใต้บทอ่านนิทาน ดังนี้ ผลการประเมิน บรรทัดต่อไป ตนเองให้จุดๆๆ คะแนน บรรทัดต่อไป ผู้ปกครองให้จุดๆๆ คะแนน และบรรทัดต่อไป ครูให้จุดๆๆ คะแนน คะแนนแต่ละช่องเต็ม 10 นะคะ ใครได้คะแนนจากตนเอง จากผู้ปกครองแล้ว ถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูนะคะ ส่วนใครอยากได้คะแนนจากคุณครู อย่าลืมอัดคลิปวิดีโอส่งมาให้คุณครูด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่คาบต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ